โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่มียอดไลค์เพจมากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมออนไลน์มานานกว่า 6 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ต้องเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 ขาย ID เกม ROV และมี ID ให้เลือกเป็นจำนวนมาก ราคาเริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง มีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหด ราคาไม่แพง ต้องเพจนี้เลย และใครที่เบื่อรหัสเกมตัวเอง อยากขายหรือเปลี่ยนรหัสใหม่ ทางเพจก็มีบริการรับซื้อราคาร้อน ย้ำราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย ไม่เสี่ยงโดนโกงด้วย จะทิ้งลิงก์เพจไว้อยู่ด้านล่าง
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% โดยมีแอดมินบริการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับผู้สนใจนะครับผมเพียงแอดไลน์ @richmanshop นะครับเน้นย้ำต้องมีแอดนำหน้าโดยมีผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คนนะครับผมตอนนี้ทางร้านก็มีบริการเติมเกม ROV ด้วยนะครับผมสำหรับการเติมเกม ROV มีหลากหลายราคาด้วยกันเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสำหรับบริการเติมเกม ROV ใช้เพียง Open ID เท่านั้น เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูถึงขั้นตอนการสั่งซื้อกับ Richman Shop นะครับว่าทำยังไงดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้ามาที่เพจ Richman Shop นะครับผมกดเลือกซื้อเว็บไซต์นะครับหรือใครสะดวกแอดไลน์ @richmanshop ก็ได้นะครับผมจากนั้นจะเด้งมาที่ร้านค้านะครับผมในไลน์เนาะก็ทำการเลือกเกม ROV ที่จะเติมแล้วก็จำนวนเงินที่จะเติมนะครับทางร้านจะส่งบัญชีมาให้เราเพื่อทำการโอนเงินนะครับเราก็โอนเงินและส่งสลิปการโอนเงินเพื่อเป็นหลักฐานให้กับทางร้านได้รับทราบนะครับผมจากนั้นส่ง Open ID ให้กับทางร้านทางร้านจะทำการเติมให้เรารอประมาณ 5-45 นาทีเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Donut_KD ครับผมวันนี้วันที่ 9 กันยายนนะครับทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมเป็นกล่องรับสกินถาวร 100% ในราคา 99 คูปองเท่านั้นนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมมีทั้งหมด 9 สกินด้วยกันนะครับผมก็มีสกินอะไรบ้างเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับผมก่อนอื่นเลยเราบอกก่อนเลยเนาะก็จะมีสกินของมีน่าสกินของแกรกสกินของอเลสเตอร์สกินของมาเกงก้าคิกซี่เยน่าอาดูอิน ซิเนสเทียแล้วก็แอนเนตนั่นเองนะครับผมกิจกรรมนี้จะคุ้มตรงไหนก็คือคุ้มตรงที่คำว่ารับ1สกินถาวรที่เรายังไม่มีนะครับผมดังนั้นมันจะไม่มีโอกาสได้รับสกินที่เรามีแล้วเนาะก็คือได้รับสกินซ้ำนั่นเองเราจะไม่มีโอกาสได้รับนะครับผมกิจกรรมนี้ใครที่ขาดสกินอะไรก็ลองมาดูเนาะว่าสกินที่เราขาดเนี่ยมันคุ้มค่าไหมส่วนตัวนะครับผมสำหรับ ID ผมขาดสกินแกก็คือสกิน Beast Dancer กับสกินของเยน่านะครับผมสกินนี้เนาะก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับผมสำหรับ2สกินนี้ที่ผมยังไม่มีนะครับในราคา 99 คูปองโอเคสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเราไปดูสกินก่อนเลยละกันว่าแต่ละสกินจะสวยขนาดไหนนะครับสกินแรกเป็นสกินของเยน่าก็คือสกินนี้นะครับเป็นสกินระดับ Legend เลยนะครับผมสกินต่อไปเป็นสกินแกรกนะครับผม Beast Dancer เนาะเป็นสกินระดับ Limited สีส้มนะครับสกินนี้ ต่อไปเป็นสกินของ Aleister นะครับเป็นสกินระดับ Legend นั่นเองก็คือสกินนี้นะครับ สกินมาแกงก้านะครับสกินระดับ Legend เลยนะครับผมสกินคิกซี่นะครับผมสกิน Summer เนาะสกินระดับ Ultimate นะครับผม สกินของเยน่านะครับผมเป็นสกิน Valor Pass นั่นเอง สกินอาดูอินนะครับผมเป็นสกินระดับ Limited สีเขียวนั่นเอง สกินซีเนสเทียนะครับผมเป็นสกินระดับ heroic นะครับ และสกินสุดท้ายเป็นสกินของแอนเนตนะครับผม limited สีเขียวนั่นเองนะครับ โอเค หลังจากที่เราพาไปดูสกินกันแล้วนะครับผมทั้งหมด 9 สกินนะครับผมมาเราก็จะมาทำการสุ่มกันเลยนะครับเพื่อนๆเรามาดูกันว่าเราจะมีโอกาสได้รับสกินอะไรบ้างนะครับผม มา จัดไปเลยเนาะ ลุ้นเลยนะครับผมว่าเราจะได้สกินแกรกหรือสกินของเยน่านะครับผมขาดอยู่แค่2สกินนี้นะครับใจจริงผมขอได้แกรกเถอะเนาะ มาแกรกต้องมาแล้วล่ะ แกรกไหม โอ้โหได้ของเยน่ามานะครับผมเสียดายมากเลยถ้าได้ของแกรกนี่คือแบบโอเคเลยเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับผมได้สกินเยน่าสกินนี้มาเป็นสกินระดับ Valor Pass นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับการเปิดกล่อง 100% นะครับผมลุ้นรับสกินที่เรายังไม่มีในราคา 99 คูปองนะครับผมโอเคผมก็ประมาณนี้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Richmanshop ด้วยนะครับบริการเติมเกมมือมีมากมายนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับคลิปของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ